อาจารย์คะโหงวเฮ้งของจมูกที่ดีต้องเป็นยังไงคะ
คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์เราก็ต้องดูรูปหน้านะครับว่า เป็นทรงอะไรนะฮะทรงกลมทรงแบนทรงเหลี่ยมนะครับแต่จมูกเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งก็เรียกว่าแหล่งทรัพย์นะครับจมูกที่ดีเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเนื้อจมูกปีกจมูกจะต้องมีเนื้อนะครับและรูจมูกนั้นก็ควรจะต้องปิดนะครับแต่ไม่ใช่ปิดไปเลยนะไม่เห็นนะเห็นนิดหน่อยก็ยังเรียกว่าเป็น คนยังพอมาอาศัยได้ก็เรียกว่าจมูกเนี่ยเป็นทางเข้าออกของเงินทองเวลาจะดูคนคนนี้มีเงินทองใช้จ่ายจะเป็นไงเราดูที่รูจมูกถ้ารูจมูกเนี่ยเปิดเลยเนี่ยนะคนคนนี้เก็บเงินไม่อยู่นะครับ ถ้ารูจมูกนั้นเนี่ยถูกบดบังแล้วก็พอจะเห็นได้บ้างอันนี้ก็ยังพอพึ่งพาได้แต่ถ้าจมูกปิดเลยคนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงเอาไว้นะครับเพราะเป็นคนที่มากด้วยราคะนะครับก็เรียกว่าเป็นคนที่จมูกปิดเนี่ย มีกิเลสตัณหาสูงนะครับไม่เปิดเผยครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างคนที่ไปทำจมูกมาใหม่แล้วคะอันนี้นับไหมคะอาจารย์
ไม่นับครับ
ก็คือก็นับจากเขาโครงจมูกเดิมของเขาใช่ไหมคะอย่างนี้แปลว่าคนที่ไปทำศัลยกรรมมาก็คือเราไม่สามารถดูโหงวเฮ้งด้านของจมูกได้เลย
ครับ ครับ ก็ต้องมีการเราก็สามารถสังเกตได้นะความผิดปกติความไม่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
นะเราก็พอจะดูออก
ค่ะ สนใจตรวจสอบโหงวเฮ้งสามารถติดต่อได้ที่สำนักธรรมอี้ทงตึงนะคะ ทาง LINE แอดนะคะ YouTube หรือ Facebook นะคะ รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างคลิปค่ะ